ขโมยนั้น
ลักขโมยนะครับผมใช่
<laughs> นะฮะอ่ะต่อไปนี้ครับช่วงเวลาของการเล่นเกมกับฟอสนะครับผมรู้สึกดีใจมากเลยสำหรับเกมฟอสเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องเหนื่อยนะฮะแล้วก็ผมไม่ต้องใบ้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้คนที่เหนื่อยก็คือผู้เข้าแข่งขัน
ครับผม อ่า
ไม่ใช่เหนื่อยร่างกายนะฮะแต่คุณต้องเหนื่อยจิตใจจิตใจของคุณต้องแข็งแกร่งพอสมควรนะครับเพราะเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าอ่อนแอก็แพ้ไป
ครับผม อ่า
ชื่อดูเหมือนยากแต่กติกาง่ายมากๆคุณมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือจ้องตากับฟอส
โอ้ตายแล้วแล้วผมก็แพ้แฟนคลับตลอดเลยนะ
นี่ล่ะนี่ล่ะนะฮะจ้องตากับฟอสใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้นะฮะกติกามีเท่านี้เลยจ้องตากับฟอสใครกระพริบตาก่อนแพ้นะครับผมซึ่งเรามีผู้เข้าแข่งขันด้วยกันทั้งหมดห้าท่านนะครับสงสารลูกตาฟอสเหมือนกันนะห้าท่านฟอสจะต้อง
ได้ครับ <laughs>
<laughs> มาเริ่มต้นที่คนแรกเลยนะครับผมเราจะวนขึ้นมาทางฝั่งไหนฝั่งฝั่งนี้เนาะโอเคนะครับเราจะวนขึ้นมาฝั่งนี้แล้วก็ฟอสง่ายมากๆอย่างที่พี่บอกนะฮะจ้องตาแล้วก็แข็งตาไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับผมขอให้ฟอสโชคดีฟอสสู้ๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคนแรกขึ้นมาเลยฮะคุณทิพย์ครับผมคุณทิพย์อยู่ไหนเอ่ยนี่คุณทิพย์อ่ะไม่อันนี้คุณทิพย์นารีครับผมคุณทิพย์ธรรมดานะฮะคุณทิพย์เชิญเลยครับโอเคนะฮะขออนุญาตเรียกรวมเลยนะฮะคุณทิพย์คุณพลอยคุณปาล์มคุณปุ้มและคุณอายนะครับ
ทิพนารี
standby รอข้างเวทีได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคคุณทิพย์ครับเข้าใจผมอยู่นี่ผม <laughs> ไม่ว่านะคุณทิพย์เข้าใจอธิบายที่ผมกติกาที่ผมอธิบายไปนะครับหน้าที่ของคุณทิพย์ก็คือจ้องตาแข่งกับฟอสใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้มีง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับพร้อมไหมคุณทิพย์พร้อมไหมฟอส
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะนับโอเคหลับตาก่อนทุกคนหลับตาก่อน
วอร์มลูกตาแป๊บนึง
เอาวอร์มลูกตาก่อนวอร์มยังไงลูกตาไม่เคยเห็นคนวอร์มลูกตามาก่อนนี่โอเค
ครับผม
คุณทิพย์แล้วก็น้องฟอสครับหันหน้าหากันฟอสหันหน้าหาคุณทิพย์หลับตาก่อนผมจะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ลืมตาแล้วก็จ้องแข่งกันเลยนะทีมงานช่วยผมดูด้วยนะฮะโอเคห้า
ครับผม
สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มโอ้ยคุณทิพย์สู้ๆคุณทิพย์คุณทิพย์สู้สู้เอ้ยฟอสแพ้คุณทิพย์ชนะเย้
แล้วผมจะไปชนะแฟนคลับได้ยังไงครับเนี่ย
โอเค โอ้นะฮะคุณทิพย์ขอบคุณมากๆนะฮะเชิญด้านล่างรับของรางวัลได้เลยนะครับผมนี
ครับผม่
นะฮะโอเคขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่สองเลยฮะ
ไหว้พระเถอะครับ
โอเคกติกาเหมือนเดิมเลยนะฮะหลับตาทั้งคู่
ครับผม
ห้า สี่ สาม สองไปฮะ เอ้ย
กระพริบตาแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นกระพริบเมื่อกี้ผมเห็นกระพริบเมื่อกี้ผมเห็นกระพริบ
ไม่มีใครเห็น
ช่าง
เอาใหม่
โอเคเอาเอาฟอสให้โอกาสเหรอไม่มีใครเห็นโอเคโอเคโอเค
ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็น มันไม่มีใครเห็นครับเอาใหม่อ่ะเอาใหม่
ไม่มีใครเห็นโอเคผมให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เอาใหม่
ห้าสี่สามสองไป โอ้มันเขินนะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับผมลงฝั่งนี้เลยลงฝั่งนี้เลยขออนุญาตนะครับลงฝั่งนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ฟอสเปลี่ยนฝั่งบ้างถูกไหม
ขอบคุณนะครับ ครับผม
ให้ฟอสมายืนฝั่งนี้โอเคครับฟอสเปลี่ยนฝั่งยืนฝั่งนี้บ้างกลัวว่าฟอสจะเอ่อต้องพักตาก่อนไหม
อ๋อครับผม โอ้ มันก็จ้าเหมือนกันนะครับเนี่ยฝั่งเนี้ย
<laughs> โอเคนะครับกติกาเหมือนกันเลยไม่มีอะไรยากนะครับ
โอเคครับ
หลับตาทั้งคู่ก่อนครับ ห้า สี่สามสองไป
I found a love.
ใครจะไปทนไหว ใครจะอยู่ เอ้ยเรียบร้อยแล้วโอเคฟอสชนะนะครับผมโอเคลงด้านนี้เลยขอบคุณมากๆนะฮะ
ซึ้ง น้ำตาจะไหล
เหลืออีกสองท่านแป๊บหนึ่ง
ขอทิชชู่หน่อยครับผม
เหลืออีกสองท่าน
อ้าวไหลวะ
เหลืออีกสองท่านฟอสฟอสมีทิชชู่ขอทิชชู่หน่อยทีมงานขอทิชชู่ให้น้องฟอสหน่อยฮะ
มีทิชชู่ไหมฮะ โอ้โหมองไปแล้วแบบว่า
น้องฟอสไหวนะโอเคน้องฟอสไหวนะโอ้โห
เศร้าหรือซึ้งเนี่ยผมเนี่ย
ฟอสฟอส request ได้นะว่าเมื่อกี้เรามาซึ้งๆกันสามเพลงแล้วมี
<laughs> ครับผม
request เพลงแบบอยากได้แบบตืดๆหน่อยไหมหรือว่าซึ้งๆเหมือนเดิม
ครับแม่ เคยแพ้แล้วใช่ครับ
โอเคไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยโอเคมีประสบการณ์ในการแข่งขันกันมานะฮะ
รอบนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะครับใช่ไหมครับทุกคน
นี่อาจจะชนะก็ได้ อ่ะขอเสียงเชียร์ฟอสหนึ่งทีหน่อยแล้ว กำลังใจมาแล้วกำลังใจมาแล้วโอเค
กำลังใจมาแล้วฮึก ฮึกเหิมแล้ว
เอาเป็นซึ้งๆเหมือนเดิมแหละไม่ต้องมีการอ่าเมลอนอะไรทั้งนั้นนะครับผมโอเค
ครับผม
กติกาเหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองไปฮะ
ติดติด
เรียบร้อยครับ อ่า
<laughs> คุณแม่จะเผลอ
คุณแม่ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เคยชนะรอบหนึ่งหรือเคยแพ้รอบหนึ่งนะ
ชนะครับคุณแม่เอาชนะ
ชนะได้ยังไง เอาจริงเหรอโอเคผมขอโทษขออภัยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมเชิญด้านล่างเลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคมาถึงท่านสุดท้ายแล้วครับฟอสผู้เข้าผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะฮะเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ตรงไหนครับ อยากอยู่ตรงไหนฮะ
โอเคอยากอยู่ฝั่ง
อยากอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ในใจผม อ๋อ
อันน่ะ โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ รับรองไม่เบียดกับใครแน่นอน
อ่า
อะไรใครก็อะไรใครใครกสิ
เหมือนเหมือนเราดึงเวลาวอร์มตาของเราอยู่ถูกไหมเมื่อกี้
ใช่ครับผม
<laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้ว หลับตาครับ ห้า สี่ สาม สอง ไป
Let's get on right to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting.
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ใครแพ้ใครชนะ ใครกระพริบก่อน หนูแพ้เหรอ โอ้ ไม่ไหวใช่ไหมนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม นี่ไง
ถ้าฉันอีกสองวีนี่ผมจะซึ้งในพระธรรมแล้วนะ
ครับโอ้โหแป๊บนึงนะพอน้ำตา น้ำตาไหลจริงเอาทิชชู่อีกไหมทิชชู่
อ๋อเหรอครับ อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่ฮะ
ทิชชู่เอาทิชชู่ให้ซับหน่อยนะตายแล้ว ตายแล้ว
เป็นคนลืมตานานแล้วแบบ
ครับผม
มาไว
พี่นึกว่าฟอสซึ้งอะไร ไม่ได้ซึ้งอะไรเนาะ
ครับผม
โอ้ นี่นะครับ ก็
เด็กๆชอบใช้สูตรนี้ตลอดเลย
อ่ะ
เวลาเรียน acting เนี่ยเออเป็นการแบบเลยว่า
อ่า
inner ต้องชัด เราต้องร้องไห้ เราไม่รู้ทำยังไง เราลืมตาค้างไว้เลย เดี๋ยวอินเดี๋ยว
ปั๊บ
inner มันมาเอง
ครับผม คุณครูถามฟอสเป็นอะไร <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านมากเลยนะครับผม แต่ว่าน้องฟอสยังอยู่ต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามี
ครับผม
session การถ่ายรูปกับ